แม่เขาก็เป็นอะไรลูกทำไมอยู่ดีเล่นคนเดียวเด็กคนนี้บอกว่า พี่เขามาเล่นด้วยว่าอย่างนี้ เขาเอาลูกเนี่ยไปนั่งในรถน่ะรถอยู่ดีๆเนี่ยติดเครื่องเองแล่นลงมาเด็กหัวขมำลงไปเลย จอดหน้าเจ้าสัวเฮงอ่ะไม่เชื่อนะเยี่ยวใส่แล้วถมน้ำลายใส่ด้วยนะเจ้าสัวเฮงอยู่ดีก็ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งกวดเลย
ครับ
ถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกเหียนนั่นแหละ
มาแก้บนเจ้าสัวเฮงครับ ก็นิดหน่อยครับแค่11ใบเอง
งวดที่แล้วถูกไม่เยอะค่ะ แต่งวดนี้ถูกหลักแสนแสนขึ้น
งวดที่มาแก้นี่คืองวดที่11
ผ่านไปประมาณ3 ชั่วโมงไอ้ที่ขอได้เลยก็ได้เป็นล้าน
กุมารทองเจ้าสัวเฮง ณ อาสมฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คือกุมารทองที่กำลังเป็นที่พูดถึง และโด่งดังในโลกโซเชียลในตอนนี้ เพราะช่วยบันดาลโชคลาภ การงาน การเงินให้กับผู้คนมากมาย และที่เหลือเชื่อ คือสามารถขอพรออนไลน์ อธิษฐานขอพรง่ายๆผ่านทางหน้าจอโทรศัพท์เฮงปังขนาดไหน พิสูจน์ได้จากพลังศรัทธาของประชาชน และน้ำแดงของแก้บนที่มีมากกว่า 1,000 แพ็คต่อวัน จนแน่นขนาดอาสมฤาษีเณรแห่งนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการช่วงของดีเหลือเชื่อ ผลิตภัณฑ์สีบอสโกมีคุณสมบัติโดดเด่น ตัวสีทุกประเภทมีความแวววาว งดงาม สีทองอร่ามจนเป็นที่สะดุดตา ทนทานทุกสภาพอากาศ แม้ในร่มหรือกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นงานสร้างใหม่หรือบูรณะใดๆ ก็ตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม คุ้มค่าคุ้มราคา ผลิตภัณฑ์สีบอสโกผสมผงมุกถึง 3 ขนาด แถมเพิ่มความแวววาวด้วยการเพิ่มมุกทองลงไปอีกด้วย มองหาสีทองคำ สีพ่นพระ สีทาวัด ทาศาลพระภูมิ สีทาพื้น หรือสินค้าอื่นๆเกี่ยวกับวัด ต้องบอสโกยืนหนึ่งในวงการของจริง บอสโกสีทองที่ดีที่สุด งดงามทนทานเสมือนทองคำเปลวแท้ สนใจผลิตภัณฑ์สแกน QR Code ดูรายละเอียดได้ที่นี่
สวัสดีครับอาจารย์
จ้า
ครับโอ้โหตอนนี้กระแสกุมารทองเจ้าสัวเฮงดังมากในโลกโซเชียลเลยครับอาจารย์เลยอยากทราบว่ากุมารทองเจ้าสัวเฮงเนี่ยครับอยู่มากี่ปีแล้วครับอาจารย์
อยู่มาก็จริงๆแล้วก็น่าจะถึง10 กว่าปีแล้วล่ะแต่ถ้าองค์จริงอ่ะ
ครับ
อยู่มาตั้งแต่ปี 40 นะ
40
ถ้าองค์จริงนะ
27 28 ปีนะครับถ้านับ 40
ประมาณ 20 กว่าแล้วกัน
20 กว่าโอ้โห
เจ้าสัวเฮงนี่สร้างตั้งแต่สมัยเป็นเณร
ครับผมแล้วองค์จริงอยู่ที่ไหนครับผมขอชมได้ไหมครับอาจารย์
องค์จริงใช่ไหม
ครับ
ถ้าจะชมก็ต้องทุบทิ้งเลยแหละ
ทำไมอะฮะ
เพราะว่าอยู่ข้างในองค์ที่เราไหว้ทุกวันนี้
ครับ
องค์จริงอะคืออยู่ข้างในอยู่ตรงระหว่างหน้าผากที่มียันเห็นไหม
อ๋อ ครับ
นะที่มียันสีแดงอะองค์จริงอะอยู่ตรงนั้นเลย
อ๋ออาจารย์เอาใส่ไว้ตรงนั้นเลย
ใช่
อ๋อแล้วองค์จริงเขาทำมาจากอะไรอะฮะ
ทำจากไม้สะเดา นะ
ครับผม
สะเดาคว้าผ่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นไม้มงคลหรืออะไรนะ
ครับ
ที่เป็นไม้สะเดาเพราะว่าวันนั้นเนี่ยฟ้ามันผ่าต้นสะเดาหน้าวัดนะ
ครับ
ซึ่งไอ้ไม้สะเดาเนี่ยหักลงมาแล้วก็หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือคนโบราณเนี่ยไม้ที่โดนฟ้าผ่าเนี่ยหักไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเขาจะเอามาทำเครื่องรางเอามาทำของขลังว่างั้น
อ๋อ อ๋อ
เขาว่าได้รับพลังจากฟากฟ้า
ครับผม
ความเชื่อของเขานะ แล้วก็ความเชื่อของฉันด้วยฉันก็เชื่ออย่างนี้
อ๋อ อาจารย์ก็เลยเอามาแกะเป็นกุมารทองเหรอครับ
เอามาแกะเป็นกุมาร
อ๋อ
องค์จริงนะไม่ได้นั่งนะอันนี้บอกก่อนนะหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าองค์จริงของเจ้าสัวเฮงเนี่ยเป็นกุมารยืน
ครับ อ๋อกุมารยืน
ขนาดน่าจะเล็กกว่านิ้วก้อยด้วยนะแช่น้ำมันจันไว้
อ๋อ
นะนี่ก็ฝังไปทั้งขวดนะเขาก็อยู่ในน้ำมันอยู่นะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในน้ำมันอยู่
อ๋อ แล้วทำไมองค์นี้ถึงทำเป็นรูปแบบนั่งล่ะครับ
คือมันเป็นความประสงค์ของเขานะไม่ได้ความประสงค์ของฉัน ในสมัยก่อนเนี่ยเจ้าสัวเฮงเนี่ยจะอยู่ติดเอวฉันมาตลอดนะเวลาฉันจะไปเข้าธุดงค์ก็ดี
ครับ
ไปพิธีอะไรก็จะมีเจ้าสัวเฮงเนี่ยติดอยู่ในเอวเนี่ยแต่สมัยก่อนก็เรียกลูกกุมารเนี่ยยังไม่มีชื่อหรอกนะ
ครับ อ๋อครับผม
เรียกลูกกุมารน้องกุมารเฉยๆไม่ได้มีชื่อมีอะไร
ครับ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะหลวงพ่อแป๊ะเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่แย้มวัดสำงาม
ครับ
หลวงพ่อเต๋
ใช่ครับครับผม
วัดสำงามเนี่ยนะ พ่อแป๊ะเนี่ยเขาก็ไปไหว้ครูนะฉันก็สนิทกันกับหลวงพ่อแป๊ะก็เลยตามเขาไปนะ
ครับ อืม
ตามหลวงพ่อไปคราวนี้ก็ไปไหว้หลวงพ่อเต๋ไงเพราะว่าสรีระท่านยังอยู่นี่ไหม
ครับ ครับ
ไปไหว้หลวงพ่อเต๋แล้วคราวนี้จะมีกุมารองค์ใหญ่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะเขียนว่าเจ้าสัวทองซับโตนะชื่อเขานะ
อ๋อ ครับผม
ชื่อกุมารหลวงพ่อเต๋อะเขาบอกองค์นี้อยู่ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเต๋ว่างี้
ครับ อ๋อ
พอกลับมาปั๊บก็ เนี่ยกุมารที่อยู่ในเอวฉันเนี่ย
ครับ
มาเข้าฝันว่าหนูอยากจะได้ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นมั่ง
อ๋อ
เราก็บอกว่าเอางี้พ่อไม่ทำให้หรอกถ้าอยากให้พ่อทำก็ไปเข้าฝันคนอื่นไปให้โชคเขาลูกนะและให้เขาเอาเงินมาถวายพ่อแล้วกัน นี่ว่างั้น
อ๋อ ครับ
แล้วเดี๋ยวพ่อจะสร้างให้
แล้วเขาไปเข้าฝันใครอะครับอาจารย์
ก็เข้าฝันลูกศิษย์ที่เขามาอาสมเนี่ยเขาบอกว่าฝันเห็นกุมารอ้วนๆนะ
อ๋อ
ไปเขียนเลขใส่มือให้อย่างเงี้ยน่าจะเป็นกุมารอาจารย์นั่นแหละนะเพราะว่าสมัยก่อนรุ่นแรกฉันจะสร้างไว้ไง
ครับ
ฉันจะสร้างไว้องค์เล็กคราวนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยลูกของเขาเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ย เล่นคนเดียวพูดคนเดียวอย่างเงี้ยเล่นบอลก็โยนให้อีกคนนึง
อ๋อ
แม่เขาก็เป็นอะไรลูกทำไมอยู่ดีเล่นคนเดียวเด็กคนนี้บอกว่า พี่เขามาเล่นด้วยว่าอย่างงี้ แม่ก็เลยถามพี่ไหนเขาชี้ไปหลังตู้เย็นเนี่ยที่กุมารนั่งนี้นะ
อ๋อ ครับ
เอานะพี่เขามาก็ขอหวยแม่หน่อยสิหวยจะออกอะไรบ้างงี้
<chuckles>
และเจ้าสัวเขาก็ให้ก็ถูกหลายครั้งจัดเนี่ยมาหาเอาเงินมาถวาย
ครับ
นะก็เลยสั่งคนทำเลย
ครับ อาจารย์ครับแล้วชื่อเจ้าสัวเฮงเนี่ยครับอาจารย์ได้มาจากไหนครับ
องค์เก่าเนี่ยก็เรียกแค่กุมาร
ครับผม
นะลูกกุมารทองก็เรียกแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าพอไปที่วัดหลวงพ่อเต๋เนี่ยวัดพ่อเต๋เขามีเจ้าสัวทองซับโต
อ๋อ
นะไอเราก็คิดใจว่าคำว่าเจ้าสัวเนี่ยมันก็ดีนะเราก็เลยตั้งว่าเจ้าสัวก่อนแต่ทุกคนมาก็ให้พี่เฮงๆนะให้พี่เฮงๆนะอะไรเงี้ยเอางั้นเอาว่าเจ้าสัวเฮงแล้วกัน
อ๋อ อ๋อ
ตั้งง่ายๆอย่างนี้แหละ
ครับผม
นะจริงๆอะกุมารเจ้าสัวเฮงจะถือถุงเงินถุงทองนะ
ครับผม
แต่ว่าเขาไม่เอา
อ๋อ
เขาจะถือโอ่งเขาว่างี้เขาจะถือโอ่งสองมือโอ่งเงินกับโอ่งทอง
เขามาบอกอาจารย์ใช่ไหมครับอ๋อ
มาบอกเอง
การบูชาเจ้าสัวเฮงเนี่ยครับทราบว่ามีเคล็ดลับพิเศษด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ท่องคาถาเนี่ยเราก็ตั้งมั่นเอาจิตเราเนี่ยมองไปที่ไอ้ตัวณสีแดงที่บนหน้าผากเนี่ยมองไปเลยหน้าผากเจ้าสัวเฮงนะ
ครับผม
หรืออีกอย่างก็มองตาเขาอะขอเขาด้วยความจริงใจ
ครับ
นะเขาจะช่วยแน่นอน
แล้วทราบว่าข้างหลังเนี่ยครับเห็นมีของศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยเหรอครับอาจารย์
ก็เขาเรียกว่าประจุไว้พวกดวงของผู้ที่สร้างเงี้ย
อ๋อครับ
เราก็ความหมายว่าให้เจ้าสัวเฮงเนี่ยไปปกปักรักษาช่วยคุ้มครองเขาณปัจจุบันเนี้ยก็ยังไม่ได้ปิดนะแต่ก็ไม่อนุญาตให้ใครเอาอะไรใส่ไปเด็ดขาดทีแรกก็จะปิดเหมือนกันแต่เจ้าสัวเขามาเข้าฝันบอกว่าไม่ให้ปิดเขาว่างี้เขาจะได้ออกไปไหนได้เขาว่างั้น
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
ไอเราก็ไม่รู้นะว่า ตรรกะของเรากับของเขาเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า
ครับ
เรานะ่ะอยากจะปิดนะเพราะเรากลัวใครจะแบบว่า หยอดอะไรใส่ลงไปอย่างนี้
อืม
นะแต่เขานี่ไม่ให้เราปิด
อ๋อ
เราก็เลยไม่ได้ปิดทุกวันนี้ไม่ได้ปิดนะ
ครับผม
ยังเปิดอยู่เลย
ที่เจ้าสัวเฮงเนี่ยดังในโลกโซเชียลดังในโลกออนไลน์เนี่ยครับเพราะว่าบางคนเขาบอกว่าขอผ่านมือถือได้ขอผ่านในตอนที่เขาดูออนไลน์ได้อะครับอาจารย์ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ ตอนเนี้ยที่มาเนี่ยวันหนึ่ง1,000 คน 2,000 คนนะ
ครับ
เชื่อไหมว่าแทบจะทุกคนที่พูดเรื่องนี้
อ๋อจริงครับอาจารย์
ทุกคนจะบอกขอผ่านมือถือขอผ่านมือถืออย่างเงี้ยอย่างที่ฉันบอกโยมว่า
ใช่ใช่ ครับ
ทุกอย่างที่เอามาเนี่ยนะเราจะบริจาคต่อนะเจ้าสัวเฮงเขาจึงมีกำลังไง เขาจึงมีกำลังมีพลัง
อ๋อครับผม ครับ
เยอะและมาก
อืม
ถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกเหียนนั่นแหละ นะภาษาบ้านๆเรานะเขาก็น่าจะเฮี้ยนนั่นแหละ
<chuckles> ครับผม อืมครับ อ๋อ
นะใครที่ตั้งจิตตั้งใจถึงเขาเขาก็ไปหาเลย
ครับ ระลึกถึงก็ได้เลยไม่ต้องมาเจอตัวโอ้โหพลังเยอะมากครับอาจารย์
ใช่ ใช่ ฉันนึงบอกไงว่าให้ขอผ่านมือถือ
อ๋อ
ให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
นะเรายังไม่จำเป็นต้องอะไรพอได้ปั๊บคนที่บ้านเราอะนะสามีภรรยาพ่อแม่ผู้มีพระคุณดูแลเลี้ยงดูให้ดี
ครับ ครับ
นะแล้วค่อยมาหาน้อง
มาแก้บนเจ้าสัวเฮงครับ ก็นิดหน่อยครับ แค่11ใบเอง ไปขึ้นแล้ว6ใบเดี๋ยวนี้5ใบครับ นี่คือของจริง เจ้าสัวเฮงเขาขึ้นในเฟซโทรศัพท์ก็เลยแตะที่ภาพเขาบอกว่าถ้าพ่อถูกลอตเตอรี่พ่อจะไปหาที่วัด ก็ถามทางมาตลอดเลยครับ เพราะว่าในชีวิตไม่เคยมาเลย เห็นแต่ในเฟซแต่วันที่16ถ้าถูกวันที่1เดี๋ยวจะมาช่วยสร้าง อาสมฤาษีให้เสร็จ
มีน้ำแดง 20 แพ็คกับ KFC 9 ถังค่ะ คือบนไว้อะค่ะว่าจะเอา KFC มาถวาย ก็2งวดค่ะ งวดที่แล้วถูกไม่เยอะค่ะ แต่งวดนี้ถูกหลักแสนแสนขึ้น ก็โดนใจซื้อเองค่ะ ก็นั่งขอผ่านมือถือเนี่ยค่ะ ก็ท่องเลยค่ะ กุมาโรกุมารังเลยค่ะ เมื่อวานนี้ขอให้ถูกก็ได้จริงๆ
โซเชียลมันดังก็เลยลองมาดูก็ปังครับผมก็โชคดีบ่อยครับ6 งวดแล้วครับ งวดแรกก็ที่มาวันเกิดอาจารย์ฤาษีเณรครับผมถูกอายุท่าน3663บัตรคิวที่เจอมือ2 งวด แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณงวดหนึ่งแล้วก็มาธูปเจ้าสัวเฮง
ถูกมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วค่ะ ปีใหม่นี่ก็คือขอทางออนไลน์ งวดแรกขอใน TikTok ก็ถูก 3 ตัว ขอว่าถ้าหนูถูกก็หนูขนลุก <laughs> ถ้าหนูถูกอ่ะหนูจะมาแล้วก็ได้ 3 ตัว 3 ตัวแล้วก็บนล่าง แล้วก็ลอตเตอรี่อีก ก็งวดที่ 2ก็มาอีกก็ได้ แล้วงวดที่แล้วมาจุดประทัดให้เขา 250 นัด ก็ได้หางประทัดไป 79 เต็มๆเลย บนของเล่นไว้ก็มีรถ 25 คันอยู่ตรงนี้ แล้วก็จุดประทัดให้เขาอีก 500 นัด จะได้ปังๆขึ้นไปอีกทีนึง
ผมเคยขอเลื่อนใน TikTok ก็เห็นมีคนบอกว่าขออะไรก็ได้ผ่านมือถือ ก็ไม่เชื่ออันพูดตรงๆครั้งแรก ผมก็เลยลองดูเข้าห้องน้ำอยู่ก็เลยมันขึ้นมา ขอผ่านไปประมาณ3ชั่วโมงไอ้ที่ขอได้เลย ขอให้ขายประกันลูกค้าได้พอดีผมทำงานแบงก์ ก็ได้แล้วก็ได้ big case ก็ได้เป็นล้าน พอขายได้เสร็จปุ๊บก็มาแก้ พอมาแก้แล้วก็บนขอต่อทุก2 อาทิตย์แต่ผมก็บอกเดี๋ยวผมจะมาทุก2 อาทิตย์ แล้วก็กลับไปก็ขายได้อีกเราก็ว่าเราไม่ได้ขอแม่บอกว่าแม่เล่นโทรศัพท์แม่ก็เลยขอแล้วบอกเอา KFC มาให้ก็ได้อีก พอผมมาขอเรื่องบ้าน ขอให้รีไฟแนนซ์ได้ยอดที่อยากได้ก็มี message มาว่าได้ตามนั้น ก็มาแก้ที่แล้วแล้วก็กลับไปก็ขอให้ได้ big case เมื่อวันที่1ลูกค้าก็มาซื้ออีกร้านหนึ่งผมก็มาแก้แล้วขอใหม่แล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยรถติด2 ชั่วโมงผมก็ยังมาเนี่ยรอบที่แล้วพ่อกับแม่เขาได้3 ตัวตรงเขาเห็นเลขข้างบนรอบที่แล้วผมก็จุดได้แต่ผมไม่ได้ซื้อเลขที่จุดได้597มันก็ออก79เฮงครับเฮงเหมือนชื่อเลยเจ้าสัวเฮงเพราะผมมาแล้ว6 ครั้ง ไม่เชื่อลองดู
วันอาทิตย์เนี่ยประสบการณ์โยมลองมานั่งดูเถอะ
ครับ
นะมีเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ย
โอ้โหเป็นพันครับเมื่อกี้ผมไปต่อแถวยาวมาถึงนี่เลยฮะ ตอนขับรถเข้ามาก็ติดหน้าปากซอยเป็นชั่วโมงครับอาจารย์อันนี้ประสบกับตัวเลยโอ้โหคนเยอะมาก
รถติดใช่ นี่แหละสาเหตุ ก็ความศรัทธาไง
ครับใช่
ความศรัทธาบางคนก็เจ้าสัวเฮงเนี่ย
ใช่
ไปเข้าฝันเขียนเลขใส่มือเลยก็มีนะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะฉันแนะนำนิดนึงนะ
ครับ
บางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยบอกว่า ลองของเราไม่ต้องลองหรอกเราเอาจริงๆเลยขอเขาจริงๆเลย
อ๋อ
นะเราไม่ต้องไปลอง
ครับ
อย่าไปลองเลย นะเพราะว่า
อืม
ลองอ่ะเดี๋ยวเพื่อทุกขลาภล่ะ
โอ้จริง
ได้ลาภแต่ว่า จะเกิดทุกข์ภายหลังอย่างนี้นะอันนี้มันไม่ดีหรอก
อืม ครับ
นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เราต้องมีความเชื่อมั่นก่อน
ครับ
เชื่อมั่นและมีความศรัทธานะ ปาฏิหาริย์ทั้งหลายจึงบังเกิดความมหัศจรรย์จึงบังเกิด
ครับอืม อืม
ความเชื่อมั่นเนี่ยมันจะอยู่ในใจเรา
ครับ
นะมันจะส่งผลมาถึงความศรัทธา
งวดที่มาแก้นี่คืองวดที่11 ทั้งลอตเตอรี่ทั้งใต้ดิน ก็ตอนแรกเลยก็คือเห็นในโทรศัพท์แล้วทีนี้เห็นเขาศรัทธาในโทรศัพท์อะค่ะแล้วเขาก็ขอพรทางโทรศัพท์ก็เลยลองขอดูนั่นแหละเริ่มจากงวดแรกครั้งแรก
แล้วถูกเลย
ใช่หลังจากนั้นก็จุดธูปอยู่ที่บ้านขอแล้วก็สวดคาถาของท่านนะประจำของกุมารเจ้าสัวเฮงเนี่ยก็คือตอนขอนึกถึงเขา
ค่ะ
ก็จะได้2ตัวมั่งเลขหน้าบ้างเลขท้ายบ้างอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดที่มาเนี่ยก็คือได้40,000
11 งวดขอที่หิ้งพระหมดเลย
ใช่ขอที่บ้านหมดเลยเพราะว่าเป็นแม่ลูกอ่อนมาไม่ได้แต่ครั้งนี้บอกว่าถ้าเกิดถูกครั้งนี้จะมาที่นี่ก็คืออยากมาเห็นนี่ครั้งแรกที่มานั่นเองที่ได้ผ่านๆมามันก็ไม่เคยขาด 3-4 หมื่นแต่ละงวดอะ แต่ครั้งนี้งวดที่แล้วเนี่ยก็คือฝันเห็นรถตัวเองนี่แหละรถที่ขับเราเลขท้ายมัน79ใช่ไหมก็เลยขอเขาว่าถ้าเกิดซื้อในลอตเตอรี่พัดน่ะขอให้ถูกนะ2ตัวเนี้ยก็คือเน้นว่าให้มันถูก2ตัวก็ถูกจริงๆก็คือขนลุกเลยอะเราศรัทธามันก็เลยเกิดความเชื่อ มันก็เลยเห็นผลอะไรเงี้ย
ถ้าเราอยากมีโชคเราก็อธิษฐานเอาผมอธิษฐานได้แทบทุกวันเนี่ย แทบทุกวันขอให้มีงานมีการอะไรเงี้ยถ้ามีโชคลาภก็ขอให้ถูกนะมันก็ถูกจริง
เลขเนี่ยค่ะได้มาจากไหนคะ
รูปของอะไรก็ได้ครับแต่เราอธิษฐานถึงเจ้าสัวเฮงก็ถูกมาเรื่อยๆอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ถูก แต่ไม่มีเวลาตรงนี้มีเวลาแล้วเราก็มาแก้บนแล้วก็บูชากุมารเจ้าสัวเฮงอีก2 องค์
วันนี้เอาพิซซ่า10 ถาดมาแก้บนค่ะ ได้โชคจากที่ มันเหลือเชื่อจริง ๆ คือเมื่อวันอาทิตย์อะค่ะ ต้องเล่าก่อนว่าพี่มาที่นี่ แล้วก็มาขอแต่ว่าไม่ได้ล้วงไข่ ไม่มีเลขเลย ตอนนั้นก่อนหน้านั้นกลางคืนก็เปิดโทรศัพท์แล้วอธิษฐานขอน้องว่าให้ถูก แล้วมันก็ถูก บอกกับน้องว่าพี่จะมาที่นี่มาไหว้อีกครั้ง ขอให้พี่ปังๆ โดยที่เปิดโทรศัพท์นะคะ แล้วก็อธิษฐาน พอ1 วินาทีสุดท้ายก็คือเด้งขึ้นมาเลย26,000ก็อธิษฐานว่าถ้าน้องให้พี่จริง ๆ ก็คือเอาเลขเดิมมาค่ะมาซื้อ ก็คือเลขนั้นเลย3ตัวตรง วันนี้ก็เลยมาอีก
วันหนึ่งประมาณ500-600ครับวันธรรมดานะแต่ถ้าวันอาทิตย์ประมาณพันขึ้นนะครับวันนี้ก็ร่วมพันแล้วครับเนี่ยเรื่องน้ำแดงเนี่ยครับไปบริจาคโรงเรียนตามสถานสงเคราะห์ต่างๆตามชุมชนนะครับตามดอยตามเขาอะไรต่างๆนะครับทุกวันนี้มารับที่นี่หมดทำหนังสือเกี่ยวขอมานะครับทาง อาสมเรานะครับว่าไปมีนักเรียนกี่คนมีชุมชนนั้นมีกี่คนอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนมีแต่ตรงนี้นะครับตรงข้างหลังครับทุกวันนี้ก็ด้านข้างครับรอบไปหมดเลยครับนี่บริจาคไปเยอะแล้วนะครับ ยังไม่หมดนะครับ
นอกจากน้ำแดงแล้วที่นิยมเอามาถวายมีอะไรบ้าง
มีทุกอย่างครับคนที่มานี่ครับไก่ KFC พิซซ่าหมูกระทะยังมีเลยพี่ข้าวสารก็เยอะนะครับพวกของเล่นจักรยานนะเยอะ
ผมเห็นมีของแก้บนเยอะมากเลยครับส่วนใหญ่เขาเอาน้ำแดงมาถวายแล้วทำไมถึงไม่เปิดล่ะครับ
อ๋อน้ำแดงเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่อนุญาตให้ใครเปิด
ครับ
นะและก็ไม่อนุญาตให้ใครนำกลับด้วย
ครับผม
นะหลายๆท่านอาจจะบอกว่าอยากจะเอากลับไปแจกเองอะไรเองถ้าอยากจะแจกเองก็ซื้อแจกซะไม่ต้องเอามานะเพราะเนื่องด้วยสาเหตุว่าคือพูดง่ายๆว่ามันไม่ขาดนะการมาแก้บนเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม ครับ
เราติดสินบาทค่าสินบนไว้
ครับ
นะ แต่ถ้าเราเอากลับเนี่ยเราก็แก้ไม่ขาดแล้วขนาดเขาเอารถมาแก้บนนะแก้บนเสร็จปั๊บเขาเอาลูกเนี่ยไปนั่งในรถน่ะรถอยู่ดีๆเนี่ยติดเครื่องเองแล่นลงมาเด็กหัวขมำลงไปเลย
อืม
เขาก็ย่อมจะหวงของเขาจริงไหม
จริงครับ
ดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะเป็นเด็กเขาก็ยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่วันยังค่ำ
ครับผม
และการที่เราไม่อนุญาตให้เปิดเนี่ยลองคิดดิถ้าฉันเอาน้ำที่เปิดแล้วเนี่ยไปบริจาคเนี่ยถ้าเป็นโยมได้จะกินไหมล่ะ
โอ้โฮเราก็ไม่กล้ากินครับครับ
ใช่ไหมดีไม่ดีใครจะใส่ยงใส่ยามาเราก็ไม่รู้แต่ถ้าใหม่ๆเนี่ยแช่เย็นๆใครก็อยากจะทาน
ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกว่ามันเป็นทานบารมีเนี่ยเด็กแถวอาสมเนี่ยรอบๆเนี่ย สมัยก่อนก็พ่อแม่ก็ อย่างว่านะพิซซ่า
ฮะ
KFC มันแพง
โอ้ใช่ครับ
ราคามันแพงใช่ไหมฉันให้คนเอาไปให้นะ
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณลุงคุณอะไรเดี๋ยวนี้มันไม่ขอบคุณแล้วนะเดี๋ยวนี้บอกเอามาอีกแล้วเหรอว่างี้จนเบื่อกินจนเบื่อแล้วรอบๆเนี่ย
โอ้ครับ
นะ เราพยายามจะถ่ายเทสิ่งนี้ออกไปเพื่อสาธารณประโยชน์
โอ
ให้มากที่สุดเจ้าสัวเฮงทุกวันนี้นะบุญใหญ่นะจ้างครูสอนนักเรียนสร้างบ้านให้กับคนยากไร้
้ โอ้โห
นะ ข้าวสารก็ดีน้ำแดงก็ดีอะไรเนี่ยคนพิการ หูหนวกตาบอด
โอ้ดีจัง
เจ้าสัวกระปูเนี่ยสองอย่างนี้
ครับผม
ทุกวันนี้ที่มีอานิสงส์มากๆเลยนะ
อืม ทราบว่าเจ้าสัวเฮงเนี่ยครับมีให้บูชา2จุดเหรอครับอาจารย์
จริงๆอ่ะสมัยก่อนมันมีแค่จุดเดียว
ครับ
นะแต่เขานะมาเข้าฝันฉัน
ครับ
นะคือพอดีฉันไปทำ ช้างอ่ะ ให้กับสภ.ช้างใหญ่ไงก่อนจะเอาไปก็เอามาตั้งไว้ข้างบนนี้
อ๋อ ครับ
คราวนี้พอหลังจากเสกเสร็จก็กลับมาก็ เขามาเข้าฝันว่า
ฮะ
อยากจะขี่ช้าง
อ๋อ
ว่างี้นะแต่ในฝันก็คือขี่ช้างแล้วก็วิ่งไปวิ่งมา
ครับ
เนี่ยก็อยากได้ฉันก็เลยสั่งทำองค์เป็นทองเหลืองขึ้นมาเจ้าสัวนั่งขี่ช้างก็มีคนก็ไปกระซิบบอกนะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
เราไม่ได้มีรูปแบบหรอกนะเขาทำของเขากันเอง
ครับ อ๋อเขาไปกระซิบกันเอง
ใช่
โอ้จนทุกวันนี้ก็คือเป็นกระแสไปแล้วฮะไปกระซิบ
ใช่จ้ะ หูน่าจะบานแล้วล่ะ นะกระซิบล่ะ
เพื่อนๆมาแล้วเขาเฮงเขาปัง ก็เลยอยากได้ดูสิพูดแค่นี้ก็ขนลุกแล้วอะค่ะ ก็ไปก็3ตัวตรงๆเลยอะค่ะ
ก็บอกว่าถ้าถูกรางวัลน่ะไม่ว่าจะรางวัลไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะมาถวายน้ำแดงผมพูดแค่นี้พอรางวัลมันออกปุ๊บผมก็ตรวจ แล้วก็ พลุแตกขึ้นมาเลย <laughs> ใช่24,000ครับเลขหน้า3ตัว6ใบ6ใบ
อาจารย์มีเรื่องเหลือเชื่อของเจ้าสัวเฮงที่เกิดกับอาจารย์หรือว่าลูกศิษย์มาเล่าให้ฟังบ้างไหมครับ
โอ้โหจะเอาเรื่องไหนดีเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยที่อยู่อาสมเก่าเนี่ย
ครับผม
ตอนที่สร้างเสร็จในปีแรกเนี่ยนะที่มันเล็กมันแคบฉันก็จะวางไว้ข้างถนนคราวนี้เราต้องดูว่าไอ้คนเนี่ยมันมีคนเชื่อก็มี
ครับ ครับ
คนไม่เชื่อก็มี
ครับ
นะแต่เชื่อก็สาธุไม่เชื่อก็สาธุนะคนเมาอ่ะ ขับจักรยานมา
ครับ
จอดหน้าเจ้าสัวเฮงอ่ะไม่เชื่อนะเยี่ยวใส่แล้วถมน้ำลายใส่ด้วยนะ
เอ้า
เอาจริงๆเยี่ยวเนี่ยยังคาอยู่ตรงหน้าเจ้าสัวเฮงเลยนะ
ครับ
ที่ฉันเห็นตอนเช้าอ่ะ
อ๋อ
จักรยานก็อยู่ข้างหน้าฉันก็ถามว่าเฮ้ยมึงมาทิ้งจักรยานไว้ทำไมเนี่ยมาเขามาเช้า
ครับ
นะเขาบอกว่าเมื่อวานนี้มาเยี่ยวใส่เพราะไม่เชื่อ
ครับ
เจ้าสัวเฮงอยู่ดีก็ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งกวดเลย วิ่งกวดไอ้คนเมาเนี่ยนะ
โอ้ยขนลุก
วิ่งกวดแล้วก็ คนเมาก็ไม่กล้ากลับทางนี้ทางอาสมมันจะออกได้สองทางใช่ไหม
ครับ
นู่นต้องไปอ้อมถนนใหญ่เข้าบ้านนู่นคนเมาอยู่หัวโค้งนี่เองนะ
อ๋อไม่กล้าผ่าน
ใช่ยังไม่ตายยังอยู่นะทุกวันเนี้ย
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ปรากฏการณ์ของเจ้าสัวเฮงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวันแรกที่เอามาลงเนี่ยนะ
ครับ
คือทะเบียนรถ3ตัวตรงก็ออกนะแล้วก็ฝนตกโอ้โหพายุเข้าพอฝนตกเสร็จก็ไอ้สายรุ้งนะ
โอ้ ครับ
มันขึ้นแล้วคาดตัวเจ้าสัวเฮงไว้เลย
ครับผม
เวลาเขาต้องการสิ่งใดเขาก็จะมาเข้าฝันฉันตลอดจะมาบอกฉันตลอดว่าเขาอยากจะได้อันนี้อยากจะกินอันนั้นขนาดบางทีเด็กอ่ะ
ครับ
มันขับจักรยานผ่านมาเนี่ยมันถือขนมอะไรมาเงี้ย เขาอยากจะกินเขายังถือขนมอันนี้ไปให้ฉันดูในฝันเลยนะ
โอ้โหแล้วทุกวันนี้เจ้าสัวเฮงยังมาเข้าฝันอาจารย์อยากได้อะไรอีกไหมฮะ
มีก็เนี่ยล่าสุดเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เองนะเขามาเข้าฝันว่าแต่ไม่ได้อยากได้อะไร
ครับ ครับ
บอกว่าดีใจที่มีคนมาหาเขาเยอะเขาว่างี้
อ๋อ
แต่ล่าสุดนี่เลยนะที่ สร้างรูปหล่อเจ้าสัวเฮงองค์เล็กอ่ะ
ครับ
ที่เสกเมื่อวันที่3นี่นะ
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยแน่นอนเพราะว่าเจ้าสัวเฮงเนี่ยเป็นผู้ที่ไปเข้าฝันช่างเองเลย
อ๋อ
นะช่างกับปั้นมาอย่างดีเลยเอามาหาเราแล้วก็บอกเฮ้ยไม่ได้สั่งทำนะทำนี่ผิดนะเนี่ยเขาบอกอาจารย์นะไม่ได้สั่ง แต่เจ้าสัวเนี่ยไปเข้าฝันบอกผมนี่
โอ้
ใช่ฉันยังพกอยู่เลยโยมนี่
อ๋อนี่
รุ่นที่เขาไปเข้าฝันเนี่ย
อ๋อครับ
นะรุ่นเนี้ยนะ
โอ้โห แบบนี้ก็คือมีบูชาที่อาสม
ใช่ ใช่แต่ถ้าเรายังไม่สะดวกก็อย่าไปบูชาโยมนะเราไม่จำเป็นต้องเน้นหรอกเอามือเนี่ย10
ครับผม
นิ้วเนี่ยขอเขานะให้เรามีโชคมีลาภก่อน
อืม ครับ
ครอบครัวมีความสุขค่อยเอาไปนะ
อ๋อมีเพจปลอมเยอะมี TikTok ช่องปลอมเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วของจริงชื่อเพจอะไรแล้ว TikTok ชื่ออะไรครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วตอนนี้
ครับ
ต้องบอกโยมกันว่าถ้าพูดไปโยมก็อาจจะไม่รู้หาเจอหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เพจปลอมเนี่ยรูปก็รูปเดียวกับเพจจริง
ครับ ครับ
นะชื่อก็ชื่อเดียวกับเพจจริง
โอ้โหก๊อปเหมือนอย่างนั้นเลยอาจารย์
คือทุกอย่างเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
นะแต่ว่าเพจที่จริงเพจจริงเนี่ย
ครับ
ของเราจะมีการไลฟ์สด
อ๋อ
นะถ้าเป็นเพจนี้ก็จะเป็นเพจเจ้าสัวเฮง
ครับ
อาสมฤาษีเนน
ครับผม
นะรู้สึกตอนนี้จะมีคนติดตามประมาณแสนกว่า
แสนกว่าเพจจริงแสนกว่านะครับ
แสนกว่าคน ใช่แต่ว่า
ครับ
โยมก็ต้องดูให้ดีนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกันหมด
ครับ อ๋อ
เหมือนกันอย่างกับอันเดียวกันเลย
ครับผมถ้า TikTok อันไหนมีไลฟ์สดก็คืออันนั้นคืออันจริง
ใช่ จะบอกทุกคนทุกเช้าแหละว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมคือตั้งอยู่บนฐานของความเป็นจริงก่อนที่เราจะยกน้ำแดงเป็นแพ็ค100 แพ็คมาหาเจ้าสัวเนี่ยยามเราถูกหวยก็ดีนะ
ครับ
เรายังไม่ต้องรีบมาหรอกเราเอาเงินที่เราถูกหวยเนี่ยให้แม่เราสัก500 1,000ซื้อข้าวซื้อปลาดูแลครอบครัวตัวเราเนี่ยอันนี้สำคัญกว่านะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย
ครับ
คนที่เดินเคียงข้างเรามาเนี่ยสำคัญที่สุดนะคนที่ช่วยเหลือดูแลชูชุบอุปถัมภ์ตัวเราสำคัญที่สุดนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ทุกท่านคิดซะก่อนอยากให้คนอื่นเขามองว่าโอ้โห มึงแบกน้ำแดงมา100 แพ็ค1,000 แพ็คแต่พ่อกับแม่มึงยังอดปากแห้งอยู่บ้านเนี้ยอย่าให้ใครเขาคิดอย่างนี้
ของดีเหลือเชื่อ ร้านรวบรวมวัตถุมงคลของดีของแท้จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศ ทั้งพระเครื่อง พระบูชา ตะกรุด และวัตถุมงคลของดีมากมาย โดยปัจจัยส่วนหนึ่งจะนำไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา หากท่านใดสนใจเช่าบูชา สามารถสแกน QR Code ได้ทางหน้าจอ หรือแอดไลน์ได้ที่ Line @SideBySide